แม่ทีมพาเลี้ยงช้างทุกเชือกได้เลยค่ะ ยินดีเลย มานะแม่โกลเด้นทำเพจนะได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่ออกมาแน่นอน วันนี้เรามาถือว่ามา observe มา survey มาเยี่ยมชมมาดูว่ามันเป็นยังไงมันจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าอยากรู้อะไรให้พิสูจน์
เดินตามเอง
จริงไหม
จริงครับ
พี่ทาโร่เขาบอกจริง อยากรู้อะไรพิสูจน์ค่ะ อยากรู้อะไรอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ฟัง อย่าเชื่อในสิ่งแค่สิ่งที่เห็นผ่านจอ ถ้าอยากรู้ว่ามันจริงไหม มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แนะนำเลยก็แค่มาพิสูจน์ ก็แค่มาดูให้เห็นกับตา หมดแล้วแป๊บเดียวเมื่อกี้ยังโยนเยอะอยู่เลย ใช่ค่ะ แป๊บเดียวเอง
มากินไป
เกิดมาเพื่อกิน
แป๊บเดียวเอง ต้องสัมผัสของจริง ใช่ค่ะ ต้องสัมผัสของจริง เหมือนเกรซเนี่ย คือ เลี้ยงช้างผ่านช่องต่างๆ
มัน
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากมาเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นมันจริงไหม
เยอะๆแล้วเดี๋ยว มันก็นิ่งแล้วทีนี้
สิ่งที่เราเห็นมันเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่า แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นด้วยความที่เอาจริงๆเกรซก็ใช้คำว่าเกรซค่อนข้างจะใช้เงินเยอะกับการเลี้ยงช้างในแต่ละวันในแต่ละเชือก เราก็เลยมานั่งคิดว่ามันจะมีอะไรไหมที่มันจะสร้าง ความยั่งยืนให้กับน้องๆได้มากกว่าแค่แบบกำลังของคนหรือ2คนหรือ3คนอย่างเงี้ย ถ้ามันมีอะไรที่มันรวมกันแล้วมันทำให้มันได้ยาวกว่ามันก็คงจะดี แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีอะไรที่อยากจะมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาหรือสิ่งที่เราได้รับรู้มามันจริงไหม มันใช่หรือเปล่า เพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะเนาะ
ว่าโยนตัวนั้น เราชาโล
ฮะ
โยนตัวนี้
อย่าแค่นั่งเทียนเขียนข่าวค่ะใช่
คนไงเนาะ
บางทีเราเสพสื่อปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังต้องระมัดระวังเลยว่าสื่อปัจจุบันบางทีก็ไม่ได้เสนอถึงเรื่องของความจริงชัดเจนมันคือความจริงในมุมมองของคุณหรือมุมมองที่คุณเห็น มันก็เปรียบเสมือนกับมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ความจริงนะแต่มันเป็นความจริงในทัศนคติของคุณหรือความจริงในมุมมองที่คุณเห็นนั่นแหละ ในขณะเดียวกันมันอาจจะมีมุมมองความจริงด้านอื่นที่หลบอยู่หรือเปล่าหรือซ่อนอยู่หรือเปล่าเหมือนกับที่ เกดเห็นชาวช้างโดนว่าแบบทำไมเอาช้างมาดราม่าทำไมเอาช้างมาหากินทำไมเอาช้างมาอย่างนี้แต่พอเรามาดูเรามาสัมผัสเรามาเห็นเรากลับรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่มันมีเรื่องราวต่างๆที่ซ่อนอยู่มันมี ทุกอย่างเลยอะเราก็แค่ต้องมาพิสูจน์ว่าอ้าวเขาเอาช้างมาหากินจริงไหมเขาทรมานช้างจริงหรือเปล่า เขาทำแบบที่ทุกคนพูดจริงหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันไม่จริงเรากลายเป็นคนที่ส่งต่อกรรมที่มันไม่ดีอะต่อไป ประโยชน์อะไรใช่ปะล่ะ มุมที่มันแคบๆของบุคคลใช่ค่ะชาวเน็ตเท่ากับสื่อเขียนเองออกเอง
เอาปรบมือ <laughs> สุดยอดนะคะความคิดแม่แบบโอ้โหสุด
แม่ชอบ
ต่าง
<laughs>
ยอดเลยแบบ
คนก็ตั้งช่วยกันเลยครับไม่
เขาเรียก
เพราะ
ได้เอา
ว่าแบบ
สุดท้ายแล้วค่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นมาดูเองดีกว่า
ควานช้างก็ได้เนาะ
10 ตามห้าองเท่าค่ะ
ช้างก็อ้วน ขึ้นจริง
นี่ถ้าว่า ไม่ได้ทำพวกเขามาป้อนกับมันเป็นคนขนาดนี้โบ น้องกล้องน้องกล้องนั่นเลย
<chuckles> เนี่ยแหละก็เชิญแม่ๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะพ่อๆด้วยมีหลายคนที่แบบเลี้ยงช้าง แทนที่จะช่วยกันพากันดราม่าโจมตีเอาจริงๆดราม่ามันอยู่ในทุกสังคมนะที่เกรซเห็นน่ะมันอยู่ในทุกสังคมแหละในทุกที่ดราม่ามันมีแต่ดราม่าแล้วเกิดประโยชน์ไหมมากกว่า ถ้าดราม่าแล้วมันไม่เกิดประโยชน์มันเป็นแค่เรื่องซุบซิบนินทาหรือมันเป็นแค่เรื่องที่พูดไปแล้วได้ความสะใจแล้วถามคำนึงว่ามันได้อะไรต่อหรอมันทำให้ชีวิตดีขึ้นไหมมันทำให้น้องช้างได้กินได้อยู่ไหมมันทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้ามันไม่ก็เสียประโยชน์ค่ะไร้สาระเสียเวลา
ความคิดแม่ตรงกันแหละ
บางทีเห็นแล้วสงสารควานใช่บางทีสงสารควานแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าในทุกๆสังคมค่ะมันก็ไม่ได้มีดีอย่างเดียวมันก็มีไม่ดีด้วย
เราคิดอย่างนั้น
มันไม่มีสังคมไหนหรอกที่มันมีแต่ด้านดีมันก็มีสังคมที่มันมีด้านเสียด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ
โอ้ได้หมดคุณแม่เชือกไหนอยากมามาได้เราไม่ได้กีดกันสักเชือกเลย
มีคนที่รักช้างก็มีคนที่เกลียดช้าง ใช
เรายินดีด้วยซ้ำถ้าใครสะดวกอยากให้มาอยู่ด้วยกันเนาะ
่ มาดูเลยมาเห็นเลย
เออมาอยู่มาอะไรอย่างเงี้ยเชอรี่จังก็มาได้ถ้าเขาอยากมาอย่างน้อย
ดราม่ารายวันเท่ากับประเทศไทยอันนี้จริงๆค่ะ
จริงๆนะเราอยากให้แบบทุกเชือกแบบอย่าง
ให้น้องเชอรี่จังมาสมัครได้ไหมคะมาบอกมาเลยค่ะมาเลยมาเลย
ได้หมดได้หมด ได้หมดเนาะแม่เราไม่ได้กีดกันว่าใครอะไรยังไง
เอาจริงๆนะแบบ
ขอแค่เขาเต็มใจอยากจะมาใช่ไหม
ถูก
ว่าอยู่กับเรามันมีอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างน้อยเขาก็ได้เงินเดือนได้เนาะรายรับ
ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเอาวันวันหนึ่งน้องช้างก็ได้กิน
ใช่น้องช้างก็ได้กินอิ่มได้ค่ากับข้าวแน่นอนดีกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนปู่เมแกใช่ไหม
ใช่โอ้โหได้เยอะด้วยอะไรเรา
ได้เยอะด้วยรายนั้น
ขนาดไม่ได้มาปอยยังเก็บให้เขาเลยเห็นไหมขนาดไม่ได้มาปอยยังเอากับแม่ไว้ให้เขาเลยเพราะว่าเราก็เป็นห่วงเขาไง
เออ
ถึงเขาไม่ได้มา
เพราะว่าที่กำลังคิดอยู่ว่าแม่อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมารอบหน้าหรือใดๆอาจจะใช้พื้นที่แม่ปอปอในการที่
ได้เลย
รวบรวมพ่อควานแม่ควานเดี๋ยวเกจะเอาทีมลงมาช่วยสอน
จ้ะ
เรื่องของการไลฟ์สดการตัดต่อคลิปวิดีโอการอะไรเงี้ยเบื้องต้นอย่างน้อยๆเนาะมันจะได้มีภาพอื่นๆที่นอกจากการเอ๊ะทำไม
มันไม่น่าเบื่อ
โดนติ๊กต็อกใช่ ทำไมโดนปิดกั้นทำไมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตัดปัญหาพวกนี้ไปแล้วเรามานำเสนอภาพของชุมชนช้างร่วมกันดีกว่า
ค่ะ
หลายๆเสียงหลายๆหลายๆคนช่วยกันทำมันถึงจะสำเร็จ มันสำเร็จด้วยคนคนเดียวไม่ได้หรอก แม่ปอปออยากให้ควานได้รายได้ช้างได้กินอิ่มใช่ค่ะ
ใช่คือเจตนาเราอย่างนี้เลย
นี่ไงถึงต้องมาพิสูจน์ไงก็เนี่ย
มาแบ่งปัน เออ
แม่ๆหลายๆคนก็คุยกันหลังไมค์ก็นี่ไงมาพิสูจน์ให้แล้วมาให้เองเลย มาถึงที่เลย
ยอมเสียสละ
มาแบบไปอยู่ๆก็เก็บกระเป๋าไป
ขนาดปู่ไม่ได้มาเรายังจะเก็บให้ปู่เลยเนาะเราจะบอกแล้วแม่อย่าลืมปู่นะอะไรเงี้ยเราก็เผื่อแผ่อยากให้เขาได้กันทุกคนอ่ะอยาก
<chuckles>
เราก็สงสารอ่ะ บางทีก็คิดเอ๊ะแม่จะว่าเราเยอะไปหรือเปล่าคนนั้นด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
คือเราอยากให้แบบเออเนาะ
แต่เมื่อกี้สงสารเลยนะเพราะว่าสนับสนุนน้องทุนการศึกษาน้องๆไปแล้ว
จริงๆก็คือแบบนั่นแหละ นั่นแหละแล้วพอถึงแบบบางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะ
ยื่น
เราขอเยอะไปหรือเปล่ากลัวแม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดแบบ
ไม่ก็ที่เกดยื่นให้
คือเราอยากช่วยอยากให้แม่แบบเออเห็นเขาด้วยว่า
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็พูดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าพ่อควานเขาร้องไห้
อืม
พอพ่อควานเขาร้องไห้ปุ๊บเราก็อึ้งเลยเราก็แบบเออ หนู ลูกช้างปลอบพ่อหน่อยลูก <laughs> ปลอบพ่อหน่อยลูกอะไรเงี้ย
เรายังตื้นตันแทนเลย
เราก็ยังตื้นตันแทนอ่ะเพราะว่า บางทีเราไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่เราให้ไปบางทีมันต่อลมหายใจของใครได้อีกหลายคน
ใช่